สำหรับ วันนี้ฮะก็เป็นกิจกรรมที่ดีฮะผมก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีได้เสริมสร้างทักษะแล้วก็ พัฒนาตัวเองในวันข้างหน้าครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฟุตบอลมันเป็นกีฬาที่นิยมมากมากมายในทั่วโลกครับก็ฝากถึงน้องๆทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมและมีระเบียบวินัยในตัวเองทำสิ่งที่เราตั้งใจให้ประสบความสำเร็จและขอให้น้องๆทุกคนที่มีความรักและความชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลประสบความสำเร็จและเป็นนักฟุตบอลอาชีพในวันข้างหน้าครับผม
สำหรับ ความรู้สึกนะฮะในวันนี้นะครับก็ถือว่ายินดีนะครับ นะดีใจมากนะครับสำหรับความสำเร็จ นะของทีมสิงห์เชียงใหม่ FC Academy รุ่น 11 ปี นะซึ่งเราต้องยกเครดิตนะครับให้กับเด็กๆนะซึ่งเด็กๆนะครับมีความมุ่งมั่นนะครับในการฝึกซ้อมมีความตั้งใจ นะสำหรับวันนี้ก็ต้องนะขอขอบคุณนะครับนะสำหรับ CSL นะที่ มอบโอกาสดีๆให้กับน้องๆเยาวชนนะครับในเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงของเรานะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันลีกของ CSL Academy ของเราในครั้งที่1นะครับผมก็ขอขอบคุณทีมที่เข้ามาร่วมการแข่งขันทุกทีมนะครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ แล้วก็สำหรับผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนเด็กๆ ขอยังไงก็ขอให้ปีหน้าเข้ามาร่วมการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่ง ยังไงติดตามรายละเอียดของการแข่งขันหรือว่ารูปการแข่งขันได้ที่ CSL เชียงใหม่ .com ครับผมยังไงวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้ความร่วมมือกับ CSL ครับผมครับสวัสดีครับ